โอเคครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ นี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง ironmilk review นะครับ นี่วันนี้มารีวิวแล้ว อย่างที่เคยบอกไปคลิปก่อนนู่นว่า ช่วงนี้กำลังชงกาแฟกินเองครับ นี่ ผมได้ตัวนี้มาครับ เป็นที่บดกาแฟแบบใช้มือหมุนนะครับ ก็คือยี่ห้อโมโหครับ รุ่นรุ่น S มั้ง เออ น่าจะใช่มั้ง เป็นเฟืองขนาด สามสิบแปดมิลลิเมตรครับ ขนาดก็ไม่ใหญ่มากประมาณนี้ ก็คือใส่เมล็ดกาแฟได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กรัมอะไรเงี้ยก็ก็พอดีทำ espresso shot สักช็อตหนึ่งอะไรเงี้ย drip กาแฟได้พอดีอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นส่วนกันเลยก็มีฝาปิดตรงนี้ครับ นี่ปิด ลื่นอยู่นะเนี่ยเห็นไหม โอเคครับพอฝาตัวไอตัวมือจับเนี่ยเป็นไม้ก็ดีนะ จับถนัดมือดิมันไม่ลื่นอ่ะ แล้วมันก็หมุนเออมีติดติดนิดหน่อยนะ โอเคครับ ตัววัสดุก็เป็น อะไรอะเหล็กเหรออลูมิเนียม น่าจะเหล็กนะ เพราะดูแบบค่อนข้างหนัก เป็นผิวทำสีดำดำด้านๆนะครับ แล้วก็มียางรัดกันลื่นมาให้อันหนึ่งถอดได้นะ นี่ถอดได้ แต่คือข้อเสียว่าไอ้ยางอันนี้มันเล็กไปหน่อยอะจับแล้วมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ บินออกไปเลย นี่ครับ ก็เหมือนจะเป็นรอยง่ายนะ แต่ว่ามันเช็ดออกได้นะ มันคือมันไม่ใช่รอยอะมันเหมือนแบบเลอะเฉยๆอะ แล้วก็ตรงนี้มีมีกันลื่นให้จุดหนึ่ง นี่ครับเป็นตูด ที่ใส่ที่ใส่ผงกาแฟที่บดแล้วครับ นี่หน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ข้างล่างนี่ครับจะมีโอเคปรับปรับแบบปรับความละเอียดได้นะ ก็คือ ในคู่มือเขาบอกว่าปรับใช้ความละเอียดได้ถึงแบบเอสเปรสโซ่นะคือละเอียดสุดอะครับ แล้วก็ไปจนถึง drip เลยเนี่ยปรับได้หมุนได้กี่คลิกกี่คลิกก็ว่าไป เดี๋ยวเรามาดูไส้ในมันกันดีกว่ามันหน้าตาเป็นยังไงมีชิ้นส่วนอยู่ในนี้บ้าง ก็บิดออกมาเลยนะ หรือให้ดูสดๆเลยครับ นี่คือใช้บดกาแฟมาแล้วเห็นเห็นคราบผงกาแฟไหม โอ้ยหลุดออกมาแล้ว นี่เป็น knob อันนึง อันนี้น่าเป็นตัวไอตัวปรับ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเฟืองบด โอเคสภาพเลยหนึ่งนะ เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อน เพราะว่าเพิ่งรื้อออกมาเหมือนกัน ตั้งแต่ซื้อมาใช้ เดี๋ยวขอเช็ดพวกเศษกาแฟออกก่อน โอเค มาครับ นี้ไปทำความสะอาดมา นี่ครับวัสดุมันก็มีประมาณนี้เลย ก็จะมีนี่ตัวเฟือง เฟืองบดที่เป็นเฟืองตัวนอกครับ ตัวที่มันติดอยู่กับ ปอกมัน ก็คือโอ้ยมันค่อนข้างคมเลยนะ ก็คือนี่เป็นเหมือนเป็นข้อดีของมันอะก็คือมันแบบ ผมใช้บดเอสเปรสโซ่อะไม่ถึงนาทีอะเพราะว่ามันแบบเฟืองมันคมมากมันคือมันสามารถบดเร็วมาก แต่ข้อเสียของของเฟืองคมก็คือ มันต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะนะในการบด คือเจอเมล็ดแบบคั่วอ่อนเหนียวๆหน่อยอะก็มีเหงื่อตกเหมือนกัน นี่ครับ แล้วก็นี่เป็นตัวแกนมันนี่คือเคล็ดลับในความหมุนลื่นของมันนะ คือมี ตามลูกปืนสองอันนะ หัวท้าย เดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปให้ดูดีกว่า โอเค แล้วอันนี้เป็นเดี๋ยวเฟือง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยประกอบ เดี๋ยวขอดูให้ครบก่อน อันนี้เป็นเฟืองเฟืองตัวในนะ ก็ประมาณนี้เลย เนี่ย ค่อนข้างคมเลยนะ เป็นวัสดุน่าเป็นสแตนเลส ผ่านการใช้งานมาแล้ว ตัวนี้คือเป็นตัวล็อกไอ้ตัวนี้แล้วก็สามารถปรับตัวคลิกปรับความละเอียดได้ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปก่อนที่จะลืมว่าชิ้นไหนมันอยู่ตรงไหน
แล้วก็สปริงใส่เข้าไป ใช่เนี่ยใช่ดิ ก็นี่ชิ้นนี้ตัวตัวที่เป็นตัวล็อกคลิกอะ โอเคครับแล้วก็ชิ้นสุดท้าย มันไม่ลงวะ อ๋ออันนี้มันเป็นเหมือนลักษณะเหมือนวงรีนะต้องกดให้มันพอดีเพราะไอ้ตรงตัวแกนมันตรงปลายมันก็เป็นลักษณะเดียวกันก็คือมันจะไม่ให้ตัวนี้หมุนเนี่ยได้ แล้วก็แฉลงกดเข้าไป เดี๋ยวมันหมุนตามเอานี้ล็อกไว้ ชิบหายแล้วเรื่องประกอบไม่ได้นี่หาย เอ๊ะเข้าแล้วโอเคแล้วก็บิดเข้าไป ใช่ว่ามันมีอะไรผิดพลาดวะมันมันไม่เข้าล็อกวะ แป๊บนึงนะ มาโอเคครับ
ที่ผมใส่ที่มันปีนเกลียวมันไม่เข้าล็อกมัน นี่ได้ละโอเคกดลงแล้วทีเนี้ยง่ายละ หมุนตามอีกอะ ล็อกไว้ก่อน นี่กูมารีวิวหรือกูสอนวิธีถอดประกอบวะเนี่ย นี่ได้แล้ว กลับเข้าไปวิธีการใช้งานนะครับก็คือบิดกลับเข้าไปจนมันแบบมันตึงมือแล้วก็นับอันนั้นเป็นคลิกที่หนึ่งก็คือไอ้เลขตัวเนี้ยมันจะไม่ตรงนะคือเวลาเราถอดมาประกอบกลับเข้าไปใหม่อะเลขมันจะไม่ตรง ก็บิดเข้าไปแค่แบบพอตึงมืออ่าเนี่ยตึงละ โอเคก็นับในคลิกที่ศูนย์แล้วก็หนึ่งสองสามสี่นับงี้เอานะแล้วก็จำเลขไว้ก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะมาบดเอ่อเอสเปรสโซ่ให้ดูคือผมใช้กับเครื่องไอ้เนี่ย Staresso เอส พี สามร้อยอ่ะ คือมันต้องบดละเอียดประมาณแบบเอสเปรสโซ่แบบใช้เครื่องชงแรงดันเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนในการบด โอเคครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองบด เมล็ดกาแฟด้วยเจ้า Moho S กันนะครับ นี่วันนี้เมล็ดกาแฟที่ใช้ก็คือจะเป็นนี่ เป็นดอยช้างนะครับคั่วกลาง จากร้าน ร้านร้านเขาอ่านว่าชื่อชื่อร้านว่าอะไรวะนานะนาน่าเนี่ยเหรอ เออร้านดังๆอ่ะร้อยห้าสิบกรัม แปดสิบเก้าบาทมั้งเออมันมีโปรอยู่ในตอน ห้าจุดห้า ซื้อมาลองก็อร่อยดีนะ มันกลิ่นมันหอมช็อกโกแลตแบบ เต็มๆอ่ะ กินกับเมนูนม ฟิน มาครับ ตาชั่งอันดีอันเดิมของเรา ก็วันนี้จะใช้เมล็ดกาแฟประมาณสิบแปดกรัมแล้วกัน
ลงไปเลย มาเจ็ด ได้ไหมยังสองเม็ด จะหมดละอร่อย
ไปลองดูกันได้นะ Lazada เซิร์ชชื่อร้านนี้เลย ไม่รู้หมดโปรไปยังนะแปดสิบเก้าบาทร้อยห้าสิบกรัมก็ไม่เลวนะไม่ไม่ไม่แพงมาก โอเคครับสิบอ่ะสิบเก้ากรัมเฉยสิบเก้าก็สิบเก้าวะ เทมาเทใส่ จะหกไหมวะเอาอันนี้ช่วยแล้วกัน <laughs> สวย นี่ มันจะเกือบเต็มพอดีนะ ผมว่าเต็มเต็มก็ได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ จริงๆมันเต็มได้ประมาณถึงถึงตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเนี่ย ไอ้ฝา ไอ้ตัวฝาปิดอันเนี้ย มันจะมาปิดอยู่ตรงนี้พอดี ก็คือได้ใส่ได้ประมาณถึงเนี้ย ผมว่ายี่สิบแบบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามกรัมอย่างเงี้ย ก็ ก็น่าจะพอ พอได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวมาบดกัน เริ่ม ใช้แรงนิดนึงนะ ผมเคยลองบดเมล็ดคั่วอ่อนอ่ะ มันเอาเรื่องอยู่นะ
ไม่น่าขอเอาหมดตรงนี้ตรงนี้นะฟังเสียงเลย นี่ยินเสียงกลิ่นมาละกลิ่นมาละ ปกติก็ไม่ถึงนาทีนะไม่รู้ว่าไม่เคยจับเวลามันแต่มันแป๊บเดียว อ่ะเริ่มเบามือ เฮ้ยเมื่อกี้ลืมปรับคลิกว่ะแต่ผมปรับไปแล้วเมื่อวานประมาณสี่คลิกก็คือถ้าบดเอสเปรสโซ่ก็คือใช้ประมาณในคู่มือบอกสามถึงห้าคลิกนะแล้วปรับไปสี่คลิกแล้วกันตรงกลางหนึ่งนาทีผ่านไปครับ
เริ่มละ เริ่มลื่นละ ยังมีเศษอยู่นิดๆ อืม ลื่นแล้ว ประมาณหนึ่งนาทียี่สิบวิ ก็โอเคนะครับ ก็คือถ้าบด ถ้าบดแบบพวกดริปหรือว่า moka pot ที่ว่ามัน มันไม่ละเอียดเท่าเอสเปรสโซ่อะ มันก็จะเร็วกว่านี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากเมื่อกี้สิบเก้ากรัมใช่ไหม มันจะออกมากี่กรัม ก็เคาะๆหน่อยเผื่อมันติดอยู่ตรงแบบ อยู่ตรงฝา นี่นะ ผมใช้ไอ้บาสเกต ห้าสิบเอ็ด มอมอ ใช้กับไอ้นี่ได้ด้วย Staresso เอส พี สามร้อย อ่ะ คือมันเอาไปซ้อนกับบาสเกตเดิมได้เลย เพราะว่า คือบาสเกตเดิมมันจะเป็นแบบ หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าไอ้ ไอ้ชิ้นที่เป็นกองกับชิ้นที่เป็นถาดมันแยกกันมันล้างยาก ก็เลยในกลุ่มเขาเลยแนะนำมา ผมก็เลยลองซื้อมาตามมาดู เออ ก็ ก็โอเคนะ work อยู่ ล้างง่ายกว่าเดิม แล้วก็รสชาติก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก โอเคครับ เนี่ยมันจะมีติดติดอยู่ตามนี้เห็นปะแต่ว่าเอาพวกแปรงหรืออย่างงี้มันมันเคี่ยวมาก็ได้นะ มันติดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง มันกลิ้ง <laughs> เอ้ย ยังไม่ได้ตักตั้ง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันเหลือกี่กรัม อุ้ยหก ผมทำหกครับ ขออภัย เลอะเทอะไหมเนี่ย อ่ะสิบเก้ากรัมพอดีเลย สวยๆ ก็คงมาอยู่คงจะค้างอยู่ได้ประมาณนิดๆหน่อยๆนะ ไม่ถึงกรัมอะไรเงี้ย ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมไปจัดการเขี่ยนี่ออกมาก่อนแล้วไปชงกาแฟละ ก็ท่านใดสนใจก็ไปซื้อได้นะ Shopee ผมสั่งมาจาก Shopee อ่ะ มันเหมือนมันมีสองขนาดนะ สามแปด เฟืองสามแปดกับสี่แปด สี่แปดก็อันใหญ่หน่อย สามแปดผมซื้อมาพันเท่าไหร่วะ พันกว่าบาทอ่ะ เออ ใน Shopee ไปดูมันมีร้าน ร้าน Official ของเขาประกันหนึ่งปีก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกัน ร้านที่ผมซื้อมาครับ ก็สนใจก็ลองไปสอบถามเจ้าของร้านเขาได้ เขาเขาตอบดีอยู่นะ เขาให้คำแนะนำดีอยู่ เขาบอกว่าใช้กับเครื่องถึงถึงขั้นแบบเครื่องแฟร์ได้เลยนะ ก็คือบดละเอียดแบบสุดๆอะไรเงี้ย จริงๆก็คือเอสเปรสโซ่เนี่ยใช้กับกาแฟได้ โอเคครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปว่าผมจะมีอะไรมารีวิวกันอีก ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ